นะสุวรรณบริการรถรับจ้างขนย้าย ทั่วราชอาณาจักร เมืองเชียงใหม่ ย้ายบ้านหอพัก นะ เปียโนสำนักงาน พร้อมทีมงานบริการครับนี่ สภาพตู้แอร์ของรถ D-Max นะครับ ถอดออกมาก็สภาพนี้เลย ไม่มีกองฝุ่นนะฮะรถไม่มีกองฝุ่น ก็ปกติตรงนี้จะเป็นกองฝุ่นนะฮะ แต่ยังไม่ได้เจาะนะยังไม่ได้เจาะ เดี๋ยวจะถอดล้างเช็ครั่วนะครับ ถอดล้างเช็ครั่ว ฝนตกหนักเลยนะตอนนี้ ไดเออร์เดิมๆตั้งแต่ติดรถเลยนะฮะลูกดำๆเนี่ยนะ200,000 กว่าโล งานนี้ซ่อมแอร์แถมล้างรถให้นะครับ ปาเจโร่ หลังยกระบบ เมื่อกี้ยัง test กลางแดดดีๆอยู่นะฮะ ฝนมานี่เก็บไม่ทัน นะเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนะครับ เชียงใหม่ฝนตก นะฮะ ครึ้มทั่วทั้งจังหวัดเลยนะวันนี้ รถรับจ้างนะครับใครสนใจนี่เลยครับ นะสุวรรณบริการรถรับจ้างขนย้าย ทั่วราชอาณาจักร เมืองเชียงใหม่ ย้ายบ้านหอพัก นะ เปียโนสำนักงาน พร้อมทีมงานบริการครับนี่ ชุดอะไรที่จัด ให้งานซ่อมครั้งนี้นะครับของรถ D-Max ก็ มีตามรายการนะครับ ชุดหน้าคลัตช์นะครับแล้วก็ ลูกปืนลูกรอกตั้งสายพาน นะครับ เปลี่ยนใหม่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย ตัว กรองน้ำยาแอร์นะฮะไดเออร์ Expansion Valve O-ring เปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันคอมนะฮะ เปลี่ยนถ่ายคอมนะล้างระบบเติมน้ำมันคอมใหม่นะฮะ ในส่วนของ กรองฝุ่น นะกรองฝุ่นพร้อมฝาปิดใส่ให้ใหม่นะฮะ ไม่มีมานะชุดนี้นะฮะฝาปิดดำๆ เป็นเซตอะไหล่แอร์ที่จัดให้งานซ่อมครั้งนี้ของรถ D-Max นะครับ ภาพ หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ นี่ ก็ แดงๆนะฮะ ตัวนี้ถ่ายน้ำมันแล้วนะน้ำมันออกมาไม่มากละ น้ำมันออกมาไม่มาก ก็อันนี้คือสภาพ หน้าคลัตช์ เมื่อกี้ขยับให้ พี่เจ้าของรถดูนะหน้าเริ่มมีเสียงดังแก๊ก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 มาเพราะว่าปุ่มยางเริ่ม หดตัวนะครับ หดตัว ก็โอเคนะครับชุดนี้ ของ D-Max จัดการเป่า โอ้โหฝุ่นออกมาอย่างเยอะเลยนะครับ เป่าฝุ่นให้นะเดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดให้อีกรอบ ภายในนะครับก็มีแต่ขี้ฝุ่นนะเดี๋ยวจะได้เช็ดทำความสะอาดให้นะฮะ เห็นไหม มีแต่ฝุ่นเกาะหมดเลยนะ เดี๋ยวจะได้ ดูดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดให้นะก่อนประกอบ สภาพหลังเก๊ะด้วยนะครับ หลังเก๊ะด้วย ชุดตู้แอร์นะครับ นะสภาพตู้แอร์ ฝุ่นเคอะเลยนะเดี๋ยวฟองน้ำก็จะเปลี่ยนให้นะฮะเห็นไหมฟองน้ำ เนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ภายในรถนะฮะ มอเตอร์พัดลม นะ ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้จัดการล้างทำความสะอาดครับ เช็ครั่วตู้แอร์รถ D-Max นะฮะ หลังล้างทำความสะอาด เปลี่ยนตัว วาล์วฉีดน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนโอลิงให้ ก่อนประกอบนะฮะต้องเช็ครั่วกันก่อน ถ้าตู้รั่วก็ต้องแจ้งเจ้าของรถแล้วนะฮะว่า มี รายการเพิ่มนะมีรายการเพิ่ม ถ้าไม่รั่วก็ประกอบนะไม่รั่วก็ประกอบ นะครับ ลงเช็ครั่วได้สักพักแล้วนะฮะ ในส่วนของ expansion valve ก็ไม่รั่วไม่ซึม ไม่รั่วใช้งานนะครับ ก็ประกอบใช้งานครับ เปลี่ยนฟองน้ำให้ใหม่นะฮะ blower ล้างทำความสะอาดให้จนใหม่ เช็ดทำความสะอาดฝุ่นต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ก็ สะอาดทุกซอกทุกมุม นะครับ เรียบร้อยนะครับ ช่างเช็คให้อย่างสะอาด รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ D-Max นี่ครับ บริการรับจ้างขนย้ายครับ แอร์เย็นพร้อมใช้งาน กระจกไม่เป็นฝ้าขับรถด้วยความปลอดภัย